สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเกดอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้เกดพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับเกษตรกรผู้ใช้ปุ๋ย UCS นะคะ ว่าใช้แล้วจะมีประสิทธิผลอย่างไรผลผลิตเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปคุยกับพี่เจ้าของสวนแตงโมกันเลยค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะเกดอยู่กับเกษตรกรผู้ใช้ปุ๋ยของชาลีนะคะ คุณแม่สำเริงค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม
ส่วัสดีค่ะ
ค่ะ อยากจะสัมภาษณ์ถามคุณแม่นิดนึงว่า เรื่องการปลูกแตงโมอะค่ะ คุณแม่ได้ใช้ปุ๋ยของชาลีในตอนไหนบ้าง
อ๋อ รองพื้นก็ใช้ ยี่สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ค่ะ
รองพื้นใช้ ยี่สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมคะแล้วระยะต่อไปเป็นระยะ
ค่ะ เร่งต้นก็สามสิบสิบสิบค่ะ
สามสิบ สิบ สิบ ใช้เร่งต้นนะคะ แล้วก็ใช้สูตรไหนอีกคะแม่
ค่ะ พอสามสิบสิบสิบเลี้ยงไปกระเท่าเลื้อยทำยอดแล้วก็ไปใส่ไปใช้สิบหกแปดสิบแปดค่ะ
สิบหก แปด สิบแปดนะคะเร่งลูก
เลี้ยงลูกค่ะเลี้ยงลูกตอนเล็กอะค่ะ
อืมตอนที่เป็นลูกไข่ไก่นะคะ
ไข่ไก่อะ ช่วงไข่ไก่ค่ะ
ใช้สิบหก แปด สิบแปด แล้วก็สุดท้ายใช้
ค่ะ สุดท้ายก็ยี่สิบสามสิบยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสาม สิบ ยี่สิบสี่ นี่ใช้เป็น
ยันตัดเลยค่ะ
อ๋อ ยันตัดเลย ก็คือใช้ปุ๋ยของชาลีตั้งแต่หว่านยันตัดเลยใช่ไหมคะแม่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วปุ๋ยตัว UCS อันเนี้ยค่ะแม่ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เขี้ยวดีเจริญเจริญเติบโตไวดี
ปุ๋ยก็คือเป็นปุ๋ยเม็ดละลาย
ง่ายค่ะ
ละลายง่ายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือใช้แล้วเขียวเจริญเติบโตดี
ค่ะ ค่ะ ไว ค่ะ
ไว แล้วอย่างผลผลิตนี้แม่ได้ถ้าไร่หนึ่งนี่ประมาณเท่าไหร่คะ ได้เป็นตัน
ก็ประมาณสองตันถึงสามตันนะคะ
สองถึงสามตัน
ค่ะ
นะคะ อยากให้แม่ฝากถึงผู้ชมนิดนึงว่าถ้าอยากมีผลผลิตดีๆ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างผลผลิตของแม่อย่างเงี้ยให้แนะนำยังไงบ้างคะ
ก็ให้ใช้ปุ๋ยชาลีอะค่ะ
ค่ะ ใช้ปุ๋ยชาลีนะคะ
<laughs> สูตรที่บอกไป
ใช่ก็ใช้ปุ๋ยของชาลีนะคะ
ค่ะ
ตามสูตรที่แม่แนะนำเนาะแม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็จะได้ผลผลิต
ก็จะได้ผลผลิตที่เยอะอะค่ะ
ค่ะ ได้ผลผลิตที่ดี
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะ เกดต้องขอขอบคุณแม่สำเริงมากเลยที่มาพูดคุยกับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ในวันนี้นะคะ เกดต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอ่อ ติดตามชมเราได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ